ถ่าูด้วยโอเคมีทะเบียนไม่เป็นไรถ่ายไว้ยไว้มือมือมันจะติดโอเคถ่ายเรียบร้อยล้วไปไปเดี๋ยวพี่ พี่พี่ปล่อยผู้ต้องหาขับรถไปเองไม่ได้นะไอ้เหี้ยเป็นคพี่ปล่อยผู้ต้องหาขับรถไปเองไม่ได้นะทำไมทำไมทำไมอยงีก็ไม่เกี่ม่กินจะแทงมกกูอยู่เลยจะแทงมกกูอยู่เลยยังมีดีนีมีเย็นครับมอยู่ในกระเป๋าเลยตัดเอาไปเอาไปเอาไปเอา

พีู่เอเล่หมอขอร้ผู้หญิงกับพี่หนูด้วยพี่หนูมาห้ามาแล้วพี่นมาห้ามนะทำความาทมวะาเคยอะไรมาคุยกันก่อนไม่ใช่มาีพี่ผมนมาหาพี่พี่หนูข้ามาถามว่าหนาน้าลนวเขาทงนไรแอนี้เกงทันน้องขอพี่บอกพี่หนูคลุกแกดูเสื้อด้ย่าดไปสอคนอะคิดอะไรอยู่วะทาผู้หญิงอะฮะผมได้าะหไรเพราะเข ขอโทษพี่ผมจบแล้วเนี่ยพี่เล่มประเดกันขอเสื้อก่อนนะอันนี้นะบอกกอนนะไม่เกี่ยวกับม็อบเลยนะถ้ามึงทำแบบนี้ที่ไหนมึงจะโดนแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับม็อบผมมายนครารั่งเนี่ยไปให้พี่ชายพกอาวุธปืนครับท่านผู้ชมขณะนี้มีการทะเลาวิวาทกันก่อนหน้านี้ คนที่พกอาวุธปืนนะเป็นสุภาพสตรีครับเดี๋ยวีนาพวี้อยเีเลน่คนมาเพิ่งเดินมาครับีน่าดาดูก่อนไหมคนมันเพิ่งเดินมาในที่ตำรวจมาแล้วครับในพื้นที่ใส่หุ่นแจมเลยค่ใส่หุแจมเลยไม่ได้ไม่ได้วเอาไปงพักนะผู้หญิงมีปืนแะกระเาคอด้วย เช้าต่อเลยเช้าต่อเลยแล้วบอก้วบอกไม่เป็นไรครับผมผมก็ตำรวจผมมีอำนาจตเ่าม well, there, so, so oh, okay, mm ่รวจเขาไปจัเลยเอาปืนมาชี้หน้าอย่างนั้นได้ไงอ่ะวเลยไม่กวเลยอ่ะควงปืนมปืนจันทร์เลย เูาต <Remember> ้องหาล้วต้องใส่ดิแม่ครังไม่ได้แทนนะใช่หรอเอาพี่เดี๋ยวมาไล่แทงเนี่ยเอาพี่แทนผม ทางเลยไปโรงพยาบตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปที่สอนอสอนออะไรครับพี่ไปนั่งเรนะืองนะครับว่า ตอนเกิดเหตุอะปืนอะผู้หญิงคนหนึ่งถือนือคนนี้คนถือวันนี้ถือนี่